นี่ arceus อ่ะเนี่ย
ไหนกูอยู่คนละโยชน์กับมึงเลยนะไอ้เหี้ยมึงอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
ลงมาดิ ลงมาดิซ้ายมือมึงตรงมาซ้ายมือนี่ arceus นี่
เนี่ย
นี่ arceus
arceus
เออนี่ arceus
นี่ไม่ใช่ arceus arceus ที่เหี้ยอะไร
วิเตะตัวเหี้ยอะไรน่ะ
อ๋อ โปเกมอนพาราดอกมั้ง เอาดิ อันนี้มันเป็นช้างเวอร์ชันอนาคตเปล่า
เรื่อง63เลยอ่ะ
ก็จับ
จับมันหน่อยกูไม่มีเลเวลอะไรไปสู้มันหรอกกูไม่มีโปเกบอลเลยครับ
เหรอ ลอง เอาแม่งตายจริงด้วย
ตายเลยจบสิ้นกัน มึงได้เอาหมูมากินด้วยเนี่ย
หมูหมึกกุ้ง
อุ่นหุ่นตุนตุนนึ่ง
ผิดแม่งตั้งแต่อันแรกเลยเหี้ย ให้มันถูกหน่อยก็ได้ไอ้สัตว์
กูจำไม่ได้มันพูดยังไงวะไอ้เหี้ยอุ่นหุ่นอุ่นตุนตึงต้มนึ่ง
หมูหมึกกุ้ง หุงอุ่นตุน มึงฟังก่อนดิไอ้เหี้ยหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุนต้มนึ่งไอ้เหี้ย
หมูหมึกกุ้ง
เออ
หงอุ่นอะไรนะ
หุงอุ่นนี่อะไรหุงอุ่นตุนต้มนึ่ง
หงอุ่นตุนต้มนึ่ง
อ่า
หมูหมึกกุ้งอุ่นหุง อะไรวะอุ่นหุง อุ่นต้มนึ่งอะไรวะ
ไม่ต้องพยายามหรอกมึงเชื่อกูดิ นั่นไงมันเกิดอีกแล้วมึงเอาปะเนี่ย
ใครเกิด
นี่ไงหมูหมึกกุ้ง
เอาไปดิกูจะใส่เดียวมันเองอย่างมัน ว้าว ไอ เฮ้ยสิ้นอีกแล้ว เหลือเฮียอะไรมั่งเนี่ย ไปเลยลูก
ส่งพิกาจูลงมาจากไหลไว้เฮีย
สปาร์คมันลูกสปาร์คมัน
เฮ้ยไม่ตายว่ะ
เฮ้ยกูรอด
คือตัวโปเกมอนกูเร็วกว่ามึงอะไง เอาไอ้เหี้ย มึงก็เหี้ยเกินไอ้ตัดแม่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเกิด
เห็นเต้
นี่ไงไอเต้หลังมึงนี่
อยู่ตรงนี้เลยจับดีนะบอกเจ้าหมา เกตบอลอะ
เอา
เอา มันจะง่ายมันก็ง่ายง่ายเนาะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูมีอัลต้าบอลอยู่ลูกเดียวแล้วมันติดด้วยนะไอ้เหี้ยเฮ้ย
กูของกู
ไม่กูไปถึงนี่ arceus
ไม่ใช่ arceus เหี้ยไม่ใช่
arceus เหี้ยเหี้ยกู
โอโซนนี่มันโดนลาวาได้ปะ
ไม่ได้ ไม่มีอะไรโดนลาวาแล้วอยู่ได้หรอกนอกจาก Netherite
แค่ที่ที่เราอยู่เนี่ยมันอึดอยากจนกระทั่งกูสโตนเลยวะเนี่ย
อะไรเต้ มันไม่มีเฮียอะไรทั้งนั้นอ่ะ โอ้จบนานอีกโอ้
ไอ้เหี้ย
โอ
กูแม่งแบบ
้
กูแม่งบินเร็วจนหัวกูสุบก็ไง ยังแม่งไปอยู่ในรูพอดีไอ้สัตว์เฮ้ยไอ้คิดนี่มีมาชาโดไอ้สัตว์
คืออะไรอ่ะใครอ่ะมาใช้ด้วย
มันคือน้องหนูที่กูอยากจะได้ทำไมแกถึงมีได้กันเป็นโปเกมอนต่อสู้ผีเปล่าใช่ต่อสู้ผีเฮ้ยกูเจอ
หนูเหรอมาทำไม
starter นี่หว่า
ก็แต่มันจะอยู่ได้ป่าวะ
เอ้ยครับเอาอย่างน้อยๆอย่างน้อยๆ เดี๋ยวกูคาบอันตาบอลให้มึงก็ยังดี <laughs> คาบอันตาบอลให้หน่อย
ใจเย็นดิตอนนี้พร้อม
บ อลหมดแล้วหมดแบบหมดจริงๆเลยอ่ะไอ้เหี้ยเหลืออยู่12ลูกเนี่ยมันหายไปไหนวะเป็น100ลูก
ผมมาพาคนว่างงานไปคนครับ ผมมารับประตูครับ
เอ้า
โอ้
จับติดง่ายจังเลย เอาอีกตัวหนึ่งมันอยู่ตรงนี้ starter gen ไหนวะเนี่ยทอง อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ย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 เจ้าแมนเกิดแมนเกิดน้องแมนน้องแมนแมวมันนี่ หลังๆจับง่ายเนาะเรจิร็อกเกิดไปด้วย
โอ้ไม่
อ้าวจับได้ซะงั้นเรจิดาโก้เกิดอยู่กับใครมึงหรือกู
อย่านะ What the fuck ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเท่
เกิดอยู่กับมึงนี่เรจิดาโก้
ค
มึงก็จับมันดี
ำเฮีย
เดี๋ยวมึงก็จับมันดี
ไม่ใช่ตัวเฮียอะไรเกิด
เรจิดาโก้ไงเกิดอยู่ไหนก็ไม่รู้
อะไรเกิดวะ ตัวเฮียอะไรกูไม่เห็นเลย
โอ้ มันเกิดอยู่ในนี้
เจ้าหัวแม่งไอตัวเฮียอะไรไม่รู้เนี่ยมึงมานี่ก่อน
เดี๋ยวดิแป๊บนึงขอจับก่อน
คำ
ครับอย่าพึ่งอย่า มึงดิ พึ่งอย่าพึ่งกูจับเรจิดาโก้ก่อน
กูขออนุญาตเมมตัวนี้ไว้ว่าโปเกมอนเซ็นเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดก็แล้วกัน
เฮ้ยกูจับได้แล้วอ่ะมึงดึงกูไปอ่ะมึงดึงกูไป
คือตาติดใจชิบหาย
เอาทำไมมึงไม่จับตัวเนี้ย
จับดิ เจ๋งมากนะฮะอูเจ๋งมาก
เนี่ยย้ายบ้าน <laughs> โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งหน้ามาอยู่จริงว่ะไอ้สัตว์
ดูข้างนอกดี
โอ้ยทันเดอร์เกิดไอ้สัตว์ เกิดอยู่ตรงไหนวะ แล้วตรงนี้มีตัวอะไรเกิดได้บ้าง
มึงดูดิมีตู้เย็นด้วยไอ้เหี้ยโคตรเจ๋ง
ไอ้ตรงนี้ <laughs> เรามาอยู่ตรงนี้กันสักพักเปล่าวะ <laughs> ย้ายสมโนครัวเฮ้ยแต่ว่ายี่มันมีนี่ด้วยโอลี่ดูดิ ปรอง
นี่เลย
มานี่ดิ
ฮะ อ๋อกูเห็นแล้วลานประลองโปเก
สนามประลอง
มอนไง PVP
กูต้องคงต้องอยู่ตรงนี้ก่อน เป็นอันนี้เลยบังเอิญว่ามันเป็นสวอมมา
อยากอยู่ที่นี่ขนาดนั้นเชีย
ก็แบบไม่ก็ไม่ขนาดนั้นแต่ก็
กูจะไปไม่ถึงอันนี้เลยว่ะ
อยากอยู่กูจะไปยังไงทีเนี้ย
โอ้ยมึง ดูมันดิไอ้เหี้ย
แล้วข้างล่างนั่นคืออะไร
มึงดูข้างล่างดิ
เห็นอยู่
ไอ้เหี้ยโคตรพ่อโคตรแม่
ช่วยมันยังไง คือหมัดรุ่นๆของกูเนี่ย ตอบมาเฮียไทเดนอ่ะอย่างงก โอ้เฮ้ย หมายความว่าอะไรเนี่ยมาจากไหนกันเนี่ย โอ้ย
โคตรจะเยอะ นี่ไง trident กูเอาเลย ยอมกูเถอะ
drop อะไรก็มาไม่รู้ทำไมมัน drop แต่ของโปเกมอนเนาะมันเป็นดันโปเกมอนหน่อยสัส นี่ไงหีบโอ้ย โอ้ย เกือบ
เฮ้ยไอ้เหี้ย arceus เต็มไปหมดเลย
arceus ที่ไม่ใช่ไอ้พวกนี้มันไม่ใช่ arceus นั่นน่ะอยากเป็น arceus เดซายเนาะได้เซเลออร่าจังเลย arceus ที่ไม่ใช่ไอ้พวกนี้มันไม่ใช่ arceus
เฮ้ยมันถือเม็ดมาตีกูเอ้ย กูจะตายแล้วเนี่ย
ตายดิ
สัตว์เลย
ไม่ต้องเปลืองข้าวหรอก
เว้ยกูจะแดกข้าวไอ้เหี้ย
ไม่จะตายกูส่งคอให้
แม่งทำเหี้ยอะไรเนี่ย
แหมไม่บอกไม่รู้เลยเนี่ย
พวกมึงทำอย่างนี้ทำไมวะเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมถ้ามึงไม่บอกกูไม่ทำเลย ก็อาจจะทำให้ arceus เป็นจริงได้แต่กูต้องปรุงอาหารขึ้นมาก่อน
I want candy I want candy
อ่ะ เฮ้ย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 โอลี่ arceus arceus
มันจมน้ำอ่ะ
arceus โอลี่ arceus จริงๆ arceus นี่คือ arceus จริงๆไอ้เหี้ยมึงมาดูกูไม่ได้มาหลอกด้วยเชื่อเปล่าว่ากูไม่หลอกลองมาดูดิ
อะไรวะ
arceus จริงๆ
เอ้ย
เนี่ย arceus อ๋อ
อาเซอุส
เอาดิ
จำไม่ได้หรอก
ทำไม arceus ดูไม่ใช่เทพเลยวะหน้าตามันดูตาแดงๆมันฮิวตัวเองได้อีกแล้วช่วยกูด้วย ไอ้สัส
<laughs>
เอ้า มันฆ่าตัวเองตายไอ้เหี้ยโอเล่เฮ้ยกูเกินไปเป้าไอ้น้อง
นานทีจะมา
เอ้าเหี้ยเสียเราล่ะ มึงเดินผ่านหน้ากูอย่างนี้เลยไอ้ควายเฮ้ยเจอเซเลบี้เหรอ
เซเลบี